สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอครูลูกปัดอีกครั้งหนึ่งในวิชาดนตรีค่ะ วันนี้เรื่องที่จะสอนก็คือเรื่องของประเภทของวงดนตรีสากลนะคะ จะแบ่งออกเป็นหลักๆ แปด ประเภท จะมีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
วงดนตรีสากล แบ่งออกเป็น แปด ประเภท ดังนี้ หนึ่ง วงแชมเบอร์มิวสิก หมายถึงวงดนตรีประเภทบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่เหมาะสำหรับแสดงภายในห้องโถงที่จุผู้ฟังได้เพียงจำนวนน้อย จำนวนผู้บรรเลงสองคน เรียกว่า ดูโอ จำนวนผู้บรรเลงสามคน เรียกว่า ทรีโอ จำนวนผู้บรรเลงสี่คน เรียกว่า ควอเต็ต จำนวนผู้บรรเลงห้าคน เรียกว่า ควินเต็ต จำนวนผู้บรรเลงหกคน เรียกว่า เซ็กซ์เต็ต จำนวนผู้บรรเลงเจ็ดคน เรียกว่า เซปเต็ต จำนวนผู้บรรเลงแปดคน เรียกว่า ออกเต็ต จำนวนผู้บรรเลงเก้าคน เรียกว่า โนเน็ต การเรียกชื่อจะต้องบอกชนิดของเครื่องและจำนวนของผู้เล่นเสมอ เช่น สตริงควอเต็ต มีไวโอลินสองคัน วิโอลาหนึ่งคัน และเชลโลหนึ่งคัน สตริงควินเต็ต มีไวโอลินสองคัน วิโอลาหนึ่งคัน เชลโลหนึ่งคัน และดับเบิลเบสหนึ่งคัน วูดวินด์ควินเต็ต ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมไม้ห้าคนได้แก่ ฟลุต ปีโอโบ คลาริเน็ต บาสลูน และเฟนฮอร์น สอง วงซิมโฟนีออเคสตรา วงประเภทนี้มีขนาดใหญ่ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีครบทุกกลุ่ม ขนาดของวงมีขนาดเล็ก สี่สิบถึงหกสิบ คน ขนาดกลาง หกสิบถึงแปดสิบ คน และวงใหญ่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ คน หรือมากกว่านั้น สาม วงป๊อปปูล่ามิวสิก หรือวงดนตรีลีลาศ ใช้บรรเลงตามงานรื่นเริงทั่วไป สี่ วงคอมโบ หรือสตริงคอมโบ เป็นวงที่เอาเครื่องดนตรีบางส่วนมาจากป๊อปปูล่ามิวสิก อีกทั้งลักษณะของเพลงและสไตล์การเล่นก็เหมือนกัน จำนวนเครื่องดนตรีส่วนมากอยู่ระหว่างประมาณ สามถึงสิบ ชิ้น ห้า วงชาโดว์ เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก เริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีมานี่เอง ในอเมริกา วงดนตรีประเภทนี้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือคณะเดอะบีทเทิลส์หรือสี่เต่าทอง หก วงดนตรีแจ๊ส เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ใช้เครื่องดนตรีประกอบเครื่องเป่าเป็นหลัก เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองนิวออร์ลีนส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ลักษณะการบรรเลงจะใช้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดบรรเลงโต้ตอบกัน โดยมีทำนองสั้นๆ บลูแจ๊ส เพลงบลู เป็นเพลงเก่าแก่ของแจ๊ส มาจากเพลงสวดอันโหยหวนของพวกนิโกร เพลงบลูมีอายุรวม หนึ่งร้อย ปี เจ็ด วงโยธวาทิต ประกอบด้วยเครื่องเป่าครบทุกกลุ่ม คือ เครื่องลมไม้ เครื่องทองเหลือง และกลุ่มเครื่องกระทบ ได้แก่เครื่องดนตรีที่ให้จังหวะทั้งหลาย วงโยธวาทิตมีมาตั้งแต่สมัยโรมัน ใช้บรรเลงเพลงเดินแถวเพื่อปลุกใจทหารในสมัยสงครามครูเสด แปด แตรวง คือวงที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องทองเหลืองและเครื่องกระทบวง เหมาะสำหรับใช้บรรเลงกลางแจ้ง การแห่ต่างๆ เช่น ในประเทศไทยใช้แห่นาค แห่เทียนพรรษา เป็นต้น
ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะได้ทราบประเภทต่างๆของวงดนตรีสากลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลือกคนละหนึ่งประเภท เขียนลงไปในกระดาษ แล้วก็สาเหตุที่ชอบเพราะอะไร บรรยายด้วยนะคะว่าวงนี้มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง จากนั้นให้ถือแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ